โต้วาทะในเรื่องของ ของ รูปอะนะรูปกายเนี่ยว่า เขาบอกว่ารูปกายเนี่ยเป็นของเรา
ครับ
นะ แต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ของเราหรอก นะ พระเจ้าก็เลยยกง่ายๆบอกว่าเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลอะไรเนี่ยมีอำนาจเนี่ยสามารถฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบได้ไหมบอกได้ ทำไมจะไม่ได้เขาเป็นพระราชานี่นะ แล้วพระราชาองค์นั้นองค์นี้ล่ะได้ไหมได้นะ อ่าแล้วอย่างเงี้ยท่านยังจะคิดว่ารูปเป็นของท่านอยู่ไหม เห็นไหม อคิเวสนะเริ่มตอบไม่ได้ เริ่มเออเฮ้ยนะ อ่า เพราะนั้น ในครั้งนั้นก็คือพระราชาใหญ่สุดอยู่แล้ว นะ ฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบได้หมดอ่ะ นะ นั้นรูปยังจะเป็นของเธออยู่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ของเธอแล้วนะ เมื่อมีการโต้วาทะกัน นะ พอผลที่สุดเนี่ยอคิเวสนะเนี่ยตอบไม่ได้นะ หลายเรื่องหลายเหตุการณ์อย่าง อุบาลีข้าบดีก็เหมือนกัน อุบาลีข้าบดีก็จะมาล้มวาทะพระพุทธเจ้า นะ ก็ ล้มไม่ได้ นะก็ รับอาสาเจ้านิครนไปเลยบอกเดี๋ยวจะไปล้มเอง เจ้านิครนก็มั่นใจลูกศิษย์ตัวเองมากเลยว่าเอาไปเลยนะ ทีฆตปัสสีนี่เตือนนะบอกอย่านะ เดี๋ยวอุบาลีจะไปเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะ เจอมายาเครื่องกลับใจ เขาก็บอกโอ้เป็นไปไม่ได้หรอกมีแต่พระเจ้าแหละจะมาเป็นลูกศิษย์ของเรานะ ก็อุบาลีก็เลยไป ไปโต้วาทะเสร็จก็ โต้วาทะอันนั้นก็ ในเรื่องของ กรรมทางกายทางวาจาทางใจ อันไหนหนักที่สุด ทางเจ้านิครนเขาบอกกรรมทางกายหนักที่สุด นะ แต่ผู้เจ้าบอกกรรมทางใจหนักที่สุดสวนกันละ ผลที่สุดผู้เจ้าก็ยกตัวอย่างให้ อุบาลี ข้าบดีก็ บอกว่า ยังไม่แจ่มกระจ่างขอตัวอย่างอีกได้ไหม ก็ยกให้อีก ขอเป็นสิบยี่สิบสามสิบตัวอย่างเลยเยอะมาก จนกระทั่งคนขอยกตัวอย่างยัง สู้ไม่ไหว เพราะผู้เจ้าก็ มีตัวอย่างมีอุปมาให้ไม่อั้น ก็เลยบอกว่ายอมละ บอกจริงๆเข้าใจเรื่องนี้ตั้งแต่อุปมาแรกแล้ว แต่อยากจะลองปัญญาของพระเจ้าหน่อย ว่าจะมีมากแค่ไหน ก็เลยถามไปเรื่อยแกล้งถามไปยังไม่ค่อยกระจ่างนะมีอีกไหมไม่กระจ่างมีอีกไหม นะ ก็ตอบได้ตลอดอืม พระสูตรนี้ก็ยาว ก็ ผลที่สุดอุบาลีก็ ประกาศตนถึงสรณะ นะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเข้าใจผิดมานานนะ ไป ยกย่องผู้ที่ ไม่ควรยกย่อง ในฐานะที่ควรยกย่องอย่างนี้ แต่ไม่ได้ยกย่องบุคคลที่ควรยกย่อง ในฐานะที่เป็นบุคคลที่ควรยกย่องอย่างเงี้ย <coughs> ก็เลย เปลี่ยนใจมา นับถือพระพุทธเจ้าแทน ข่าวก็ไปถึงเจ้านิครนเจ้านิครนบอกเอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก เป็นไปได้ยังไงนี่ลูกศิษย์เอกของท่านเลยอืม ก็บอกอยากจะไปดูด้วยตาของตัวเอง อืม ก็เลยเดินทางไป พอถึงบ้านของ อุบาลีคบดีก็ปรากฏว่า <coughs> นายประตูก็ไม่ให้เข้า บ้านเหมือนเดิมซะแล้ว แล้วก็มาถามว่าต้องการบิณฑบาตหรืออาหารบิณฑบาตหรือเปล่า ถ้าต้องการเนี่ยจะเอามาให้ เพราะนายสั่งไว้ อุบาลีสั่งไว้ เขาก็รู้สึกแปลกๆละเขาบอกว่า ไม่อยากได้อาหารบิณฑบาตหรอกแต่อยากมาพบกับอุบาลี ก็เลย นายประตูก็ไปบอก อุบาลีก็ให้พบ แต่แต่ก่อนเนี่ยเคยให้เจ้านิครนเนี่ยนั่งอาสนะสูงตัวเองนั่งอาสนะต่ำมาคราวนี้ อุบาลีจัดอาสนะต่ำให้เจ้านิครน ตัวเองนั่งอาสนะสูงเลย นะ เพราะว่าอุอุบาลีตอนโต้กับพระพุทธเจ้าได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว เข้าใจธรรมะแล้ว <coughs> ไม่ครั่นครามแล้ว ต่อแรงลมฝนทั้งสี่ทิศ ก็คือวาทะใดทั้งสี่ทิศมาเนี่ย ไม่กลัวละ โต้ได้ เข้าใจธรรมะอย่างถ่องแท้ เจ้านิครนก็เลย เลยเห็นจริงๆว่าเออ อุบาลีเปลี่ยนไปแล้ว นะกลายไปเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วอืมอย่างเงี้ย แล้วก็ ด่าว่าอุบาลีว่าเหมือนบุรุษมีตาดีไปแล้วโดนเขาควักลูกตาออกนะอืม ก็ ด่าว่าอุบาลีเยอะ แล้วก็กลับไป นะอืม ก็มีเรื่องราวหลายครั้งในครั้งพุทธกาลเนี่ย นะ
ท่านอาจารย์ครับต่อจากเรื่องของ ปัจจิโรหินีครับที่เมื่อกี้ถึงเรื่องของสัมมาสังกัปปะครับ
อ่า อืม
ทีนี้มันจะมีข้ออื่นที่ต้องพึงปฏิบัติด้วยไหมครับ
ก็พอถึงสัมมาสังกัปปะก็มาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมากัมมันตะก็คือกาย สุจริตสาม การไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกาม นะแล้วก็มาสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตที่ไม่เบียดเบียน แล้วก็สัมมาวายามะ ความเพียรอันชอบเพียรที่จะ ไม่ให้อกุศลเกิด อกุศลที่เกิดแล้วก็เพียรที่จะละทิ้งไป แล้วเพียรสร้างกุศลให้เกิดขึ้น แล้วกุศลที่เกิดแล้วเนี่ยก็ดำรงรักษาไว้ นะอะไรเป็นกุศลที่แท้จริงพระองค์ก็บอกสติปัฏฐานสี่ อะไรเป็นอกุศลที่แท้จริงพระองค์บอกว่านิวรณ์ห้า กามฉันทะ พยาบาทินมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา นี่อันนี้เป็นอกุศลที่แท้จริง สัมมาต่อมาก็คือสัมมาสติพระองค์ก็ชี้มาที่สติปัฏฐานสี่ สุดท้ายก็คือสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ดูแล้วทุกข้อเนี่ยต้องฝึกตัวเองหมดเลย
อืม
ไม่ใช่เกิดจากการที่ไปอ้อนบอนสิ่งนั้นสิ่งนี้อืม นะ ชานุโสนีเขาฟังแล้วเขาก็บอกก็ ก็ดีนะ ละเอียดกว่าของเขาเยอะเลย
อืม
เพราะของเขานี่ก็แค่ ก่อกองไฟก้มกราบแล้วก็ ทำอะไรกับแผ่นดินหน่อยนะ อ่าก็ใครก็ทำได้อ่ะ <coughs> แต่ของผู้เจ้าเนี่ยต้องใช้ความเพียรนะ นะ ต้องใช้ความพยายามต้องฝืนใจทำ นะ ต้องทุ่มเทต้องเสียสละอืม แต่เขาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนการนับถือของเขามา
ครับ
เขาก็มองว่าของผู้เจ้าก็ดีของเขาก็ดีด้วยเหมือนกัน อืมเนี่ย
ท่านอาจารย์ครับจาก คำสอนตรงนี้ผมเข้าใจว่า คือมันเป็นวิธีการปลงบาปของศาสนาพุทธคือการเจริญมรรคแปดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นการปลงบาป การปลงบาปของเราเนี่ยก็เพื่อให้เข้าใจในบาป
อืม
แล้วถอนความยึดมั่นในบาป นะ และบาปเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่บาปอย่างเดียวมันมีบุญด้วย
อืม
นะมี บาปมีบุญ ก็คือมีกุศลมีอกุศล กรรมดำกรรมขาว แล้วก็กรรมไม่ดำไม่ขาว พระองค์ให้เรารู้จักคำว่ากรรม กรรมดีกรรมชั่วเนี่ยหรือบาปบุญเนี่ย ว่ากรรมคืออะไร พระองค์จึงบอกว่ากัมมังเขตตัง เขตตังแปลว่าผืนนาหรือไร่นา กรรมคือผืนนา วิญญาณังพีชังวิญญาณคือพืชเมล็ดพืช ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางในพืช อวิชชาความไม่รู้เนี่ย นิวรณานังแปลว่าเครื่องกั้น สัตตานังแปลว่าผู้ยึดติด ตัณหาสัญโยชนานังตัณหาเป็นเครื่องผูก อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ ภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว อานนท์กามภพมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แหละ ดังนั้นกามภพมีขึ้นเพราะธาตุอันซามแล้ววิญญาณไปตั้ง นะด้วย อวิชชาที่เป็นเครื่องกั้นของสัตว์ มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ทำให้สัตว์ยึดติดที่นั้นแล้วก็สร้างอัตภาพอย่างอัตภาพนั้นให้เกิดขึ้น นะ พระองค์ตรัสเหมือนกันอีกกัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโหอวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานัง ธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ รูปภโวเกิดขึ้นรูปภพเกิดขึ้นเพราะธาตุปานกลางวิญญาณไปรับรู้ ตัดเหมือนกันแล้วบอกธาตุปราณีตวิญญาณไปรับรู้อรูปภพเกิดอรูปภโวเกิด ก็บอกอานนท์ภพมีสามนี่แหละ นะมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ดังนั้นพระองค์จะอธิบายเหตุที่มาที่ไปของการมีขึ้นของภพ <coughs> ของชาติ ซึ่งกำลังทำให้เกิดชราและมรณะ อืม เนี่ย ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายก็จะเวียนอยู่ในสามภพนี้ นะ ยังหลุดไปไม่ได้เพราะว่า ยึดมั่น ทีนี้ไอ้ผืนนาเนี่ยมันคือที่ตั้งวิญญาณ ซึ่งพระองค์แบ่งเป็นสามคือผืนนาเลวปานกลางดี ผืนนาเลวปานกลางดีเนี่ยแบ่งอีกนัยยะหนึ่งคือแบ่งเป็นธาตุสี่ธาตุ ที่ตั้งวิญญาณมีสี่ธาตุคือรูปกายเราเป็นที่ตั้งวิญญาณ เราต้องรู้ว่ากายเรามีวิญญาณคลองมีจิตอยู่ เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความปรุงแต่ง สี่ธาตุนี้เป็นที่ตั้งของวิญญาณ ดังนั้นสี่ธาตุ ก็คือกรรม ดังนั้นรูปกายเราก็เป็นกรรม เวทนาก็เป็นกรรม สัญญาก็เป็นกรรมสังขารก็เป็นกรรม ถูกรู้โดยวิญญาณไปตั้งอาศัย นี่คือระบบของกรรม ที่พระเจ้าทรงอธิบายไว้ ว่ากรรมคืออย่างนี้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะเธอกำลังคิดนึกเรื่องใด สัตว์ก็จะเดินไปตามนั้น นะ อย่างเราคิดจะไปตกปลาเราก็ไป ไปกำลังเดินทางไปไม่ตกละเปลี่ยนนี่ก็ความคิดอีกอะเราก็กลับ สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมอีกเห็นนะ มันก็วิ่งไปตามความคิดนะคิดอย่างไรเราก็ทำตามอย่างนั้น อย่างเนี้ย เพราะเรายึดว่านี่ความคิดเรานี่ความจำเราไง ใช่ไหม เรามีความคิดอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้ อ่า สัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม เนี่ย ดังนั้นการจะสิ้นกรรมการจะหมดกรรมได้ก็คือต้องถอนความยึดมั่น ใน สี่ธรรมชาติ และห้าธรรมชาตินี้ นะ ถอนความยึดมั่นในกรรมคือรูปเวทนาสัญญาสังขารว่าไม่ใช่ของเรา และถอนความยึดมั่นในจิตที่เข้าไปรับรู้ ธาตุทั้งสี่นี้ไปรับรู้กรรม มันเป็นระบบของกรรม ดังนั้นห้าธรรมชาตินี้จึงถูกเรียกว่า ขันธ์ห้า นะอันเป็นระบบของกรรม กรรมมีเพราะเรายึด ถ้าเราไม่ยึดกรรมไม่มี ดังนั้นกรรมก็มีเหตุเกิดกรรมก็มีความดับ พระองค์จึงบอกว่า กรรมเนี่ยคืออะไร พระองค์บอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม กรรมคือผืนนาหนึ่งนัยยะแต่ผืนนาถ้าไม่มีจิตไปตั้งเท่ากับมันไม่มี มันมีเพราะจิตไปตั้งเช่นถ้าจิตเรามาตั้งที่รูปกายเช่นลมหายใจเราก็จะไม่ได้คิด ถ้าเราคิดขณะนั้นเราลืมลม จิตจึงตั้งทีละธาตุทีละธาตุทีละธาตุอย่างนี้มันก็วนไปวนมาอย่างนี้นะอ่า ดังนั้น กรรมเนี่ยมันมีเพราะจิตไปรู้ กรรมที่มีจิตไปรู้ด้วยเนี่ยถูกเรียกว่าเจตนา อืม พระองค์จึงเรียกว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม นะ วิญญาณปฏิทิตังวิญญาณไปตั้ง เท่ากับเจตนาไปตั้ง ปรารถนาไปตั้ง พระองค์บอกอันเดียวกัน นะ
ขอขอกราบท่านอาจารย์
อืม
เหมือน ภาวะที่ผมคิด เอ่อโกรธคนนี้ปั๊บแบบนี้ครับ
อืม
วิญญาณเข้าไปตั้งหรือว่าการรับรู้เข้าไปตั้งปุ๊บเนี่ยแต่ว่าจริงๆณตอนนั้นเนี่ยก็คือมีเจตนาเรียบร้อยแล้ว
อืม มีเจตนาแล้ว และมีกรรมแล้ว
ก็คือเป็นเป็นกรรมเรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ๋อ
และมีอีกอย่างคือมีภพแล้วเพราะเมื่อกี้ภพคือ
มี
สิ่งที่เป็นที่ตั้งของวิญญาณคือภพ
อ๋อ ก็คือเป็นสถานที่เกิดแล้ว
ใช่ไหม เป็นสถานที่เกิดแล้ว
แล้วถ้าผมคิดต่อไปอีกไม่ยอมดับตรงนี้มันก็จะเป็นชาติใช่ไหมครับ
อ่า เรียกว่าชาติ เหมือนเมล็ดพืชที่ตกลงไปบนผืนนา พอตกไปแล้วปุ๊บมีที่ตั้งเนี่ยคือมีภพ
ครับ
เมล็ดพืชงอกเรียกว่าชาติอ่า นะ
วิธี
แยกกันอย่างนี้
วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือต้องต้องดับตรงนี้ต้องละมันไปใช่ไหม
ต้องดับเหตุ
ดับ
ดับเหตุ พระองค์จึงบอกไงถ้าเมล็ดพืชเนี่ย ไม่มีดินกับไม่มีน้ำมาลดเมล็ดพืชงอกเป็นชาติได้ไหมงอกได้ไหมไม่ได้
อ๋อ
เมล็ดพืชตามร้านค้าเนี่ยมันก็ใส่อยู่ในซองไม่เห็นมันงอกเลย เพราะมันแห้งไม่มีน้ำและมันไม่ได้อยู่บนที่ตั้งคือดิน เรียกว่า เมล็ดพืชนั้นไม่มีองค์ประกอบ แต่พอเมล็ดพืชมีองค์ประกอบหรือเหตุปัจจัย คือดินกับน้ำไปลด เรียกว่าวิญญาณังสาหารังวิญญาณที่ประกอบด้วยอาหาร อาหารมันคือดินและน้ำ นะ พอเอาน้ำลดไปปุ๊บเมล็ดพืชแห้งๆเป็นไงมียาง เพราะน้ำซึมซับเข้าไปจึงเรียกว่ายางในพืช นะ ยางในพืชเนี่ยก็เรียกว่าตัณหาสิเนโห น้ำที่ลดเมล็ดพืชเข้าไปเนี่ยเปรียบเหมือนนันทิราคะ นันทิราคะคือความเพลินและความพอใจ ทำให้เกิดตัณหาคือความอยาก ดังนั้นองค์ประกอบของการงอกเนี่ย ก็คือ ต้องมีดิน กับมีน้ำ พระองค์จึงถามสาวกในครั้งแรกว่าถ้าเมล็ดพืชเนี่ยไม่มีดินกับไม่มีน้ำเมล็ดพืชงอกได้ไหม สาวกบอกไม่ได้ แล้วถ้า เมล็ดพืชมีดินกับมีน้ำล่ะงอกได้ไหมบอกงอกได้ ดังนั้นจากนั้นพระองค์ก็บอกว่า ดินคือที่ตั้งวิญญาณสี่ เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณ น้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะที่ลดลงไป นะ <coughs> จากนั้นพระองค์ก็บอกว่า วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณอาศัยสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ตรัสเหมือนกันเลย ที่ตั้งวิญญาณสี่ ถูกเรียกว่าภพ ใช่ไหม และขณะมีภพคือมีการรับรู้ว่านี้คือธาตุอะไร และนี่ก็คือผืนนา ก็คือมีกรรมก็อันเดียวกันเลยเห็นนะ
ข้อการครับท่านอาจารย์ทีนี้เหมือน เหมือนกับว่าวิธีแก้เนี่ยคืออาจจะแก้ให้วิญญาณไม่ต้องไปรับรู้ก็ได้หรือว่าไม่ให้มีความเพลินก็ได้หรือว่ามัน
ใช่อันนั้นคือต้องฝึก
ครับแก้ได้หลายแบบใช่ไหมครับ
แก้ได้หลายแบบในเมื่อเราเห็นแล้วว่าวิญญาณเนี่ยมันบนตั้งอยู่ในสี่ธาตุนี้ พระศาสดาก็บอกเอามันมาตั้งธาตุเดียว เพื่อฝึกไม่ให้มันไปตั้งอีกสามธาตุเห็นนะ ต้องอ้อนวอนใครไหม
ไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้อง ฝึกเองทำเอง ใช่ไหม เรียนรู้เองว่าธรรมธาตุนี้ทำงานกันยังไง เราทำได้ทุกคนทำได้ไง พระเจ้าให้ทุกคนเนี่ยไม่ดูหมิ่นตนเอง ทุกคนมีเหมือนกันพระเจ้าก็มีท่านบอกตัวพระองค์ก็มีพระองค์ก็ทำอย่างนี้ ลองฝึก คือท่านเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองอะลองลองดูซิอ่ะ เมื่อลองเอาจิตมาตั้งอยู่ที่ที่เดียวปรากฏว่าโอ้มันไม่อยู่เนาะ มันไปมันไปมันไป ผมก็สังเกตนะขณะที่มันไปมันไปจริงหรือเปล่า มันไม่ได้ไป การรับรู้มันหายไปแล้วมันไปมีการรับรู้ใหม่ พระองค์จึงบอกขณะที่เรารู้สึกว่ามัน ไปรู้นี่ไปรู้นี่มันไม่ได้วิ่งไปนะ มันไม่ได้เคลื่อนไปแต่วิญญาณดวงหนึ่งเนี่ยจะดับ แล้ววิญญาณดวงใหม่จะเกิด <coughs> พระองค์ก็เลยเปรียบเหมือนกับแสง สุริเย ที่ส่องลงมา แล้วผ่านช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกของเรือน พระองค์ก็ถามสาวกว่าแสง สุริเยเนี่ยแสงแดดเนี่ย นะ ลำแสงเนี่ยมันจะปรากฏรอยแดดที่ไหนเกิดรัศมีตรงที่ไหน สาวกก็บอกเกิดที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตก พระองค์ก็บอกว่าถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงก็จะไปปรากฏที่ดินรัศมี ถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ำ ถ้าน้ำไม่มีล่ะ สาวกบอกว่าอัปปติทิตังวิญญาณังวิญญาณย่อมไม่ปรากฏคือรัศมีก็ไม่ปรากฏเพราะ มันไม่มีฉากรองรับไม่มีที่ตั้ง นะ พระองค์ก็ <coughs> ตรัสเกี่ยวกับวิญญาณ นะ ตัวรัศมีเนี่ย ก็เปรียบเหมือนวิญญาณ นะ ตัวฉากเนี่ย นะก็เหมือนกับนามรูป เหมือนกับที่ตั้งของวิญญาณคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร นะ ดังนั้นอันนี้ก็คืออุปมาที่พระองค์กำลังอธิบายให้เราเข้าใจว่า จิตมโนวิญญาณทำงานกันอย่างนี้ และขณะที่ มันมาส่องที่เกิดรอยแดดที่ฝาเรือนเนี่ย แล้วพอฝาเรือนไม่มีเนี่ย ถามว่ารอยแดดเนี่ยมันมันวิ่งเป็นแผ่นเป็นรอยแดดไปแปะที่ดินไหม ไม่ใช่ รอยแดดที่ฝาเรือนต้องหายไปก่อนจริงไหม แล้วเกิดเป็นลำแสงแดดใหม่ใช่ไหม แล้วพุ่งไปกระทบกับดินถึงจะเกิดรอยแดดใหม่ถูกต้องไหมอืมเห็นไหม
ครับ
ดังนั้นวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดพุทธเจ้าบอกไม่มี วิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เกิดเพราะเหตุปัจจัยเกิดอยู่กับที่ตรงนั้นแหละ แล้วเจริญงอกงามไพบูลย์เพราะเหตุปัจจัย นะ ดังนั้นวิญญาณไม่ได้เคลื่อนตัวไปล่องลอยไปที่นั่นที่นี่นี่เป็นมิจฉาทิฏฐิความเข้าใจผิด พระองค์บอกว่าการอุปมา เรื่องของจิตมโนวิญญาณเนี่ยอุปมายากมาก พระองค์ก็ยังอุตส่าห์คิดอุปมาได้ให้เราเข้าใจ ดังนั้นเราจะเห็นเลยว่าการรู้แจ้งเนี่ยในธาตุต่างๆเนี่ยมันมีขึ้นเพราะการกระทบ แล้วก็รู้แจ้งเฉพาะธาตุนั้นเจริญงอกงามไพบูลย์ในธาตุนั้น ไม่อาจข้ามไปธาตุอื่นได้ ถ้ามันจะข้ามไปธาตุอื่นตัวมันต้องดับก่อน แล้วมันก็จะเกิดใหม่ การเกิดใหม่ต้องไปเกาะลำแสงก่อน สัตว์ต้องไปยึดลำแสงสุริเย นะซึ่งเปรียบเหมือนมโนคือใจ เป็นธาตุรู้ที่พร้อมจะรู้แต่ยังไม่รู้ถ้าไม่มีการชนหรือกระทบ อืม ดังนั้นมันจึงเป็นลำแสงก่อนแล้วไปกระทบกับดินแล้วจึงเกิด รัศมี เกิดการรู้แจ้งนั่นเอง เนี่ย นะ ดังนั้นถ้าเราฟังพระพุทธเจ้าดีๆ ค่อยๆฟังไปตามลำดับ ด้วยมันสมองของมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเข้าใจได้ เห็นนะ โยมมาจากศูนย์เหมือนกันเนี่ยถ้าตั้งใจฟังเนี่ยเข้าใจเพราะอาตมาก็มาจากศูนย์ ก็ค่อยๆอ่านไปอ่านไปเออก็เข้าใจเป็นเหตุเป็นผลดี นะ และอุปมาของพระเจ้าก็ชัด นะ ดังนั้นพระองค์จะปฏิเสธการเวียนว่ายตายเกิดบอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไม่ใช่ ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดคือสัตว์ ผู้ที่เข้ามายึดวิญญาณอีกทีนั่นแหละผู้นั้นแหละคือตัวเดิม ที่เวียนเกิดเวียนตาย นะ อันนี้ก็คือความจริงที่พระเจ้า พยายามทยอยบัญญัติออกมาออกมาออกมา เป็นพุทธวจนะเป็นพระสูตรต่างๆนะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ ได้เข้าใจความจริงของธรรมชาติ แล้วเราก็จะได้ปล่อยวาง ดังนั้นเจ้าเวรนายกรรมที่มีความยิ่งใหญ่สั่งให้คนนี้ดีคนนี้เลวคนนี้ป่วยคนนี้หายป่วยเนี่ยไม่มี ไม่มีใครในโลกมีอำนาจที่จะดลบันดาลให้คนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แต่อำนาจที่จะดลบันดาลก็คือ ตัวของสัตว์เอง ที่ประพฤติดีหรือเลว กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตหรือกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ซึ่งพระองค์ก็เป็นผู้ฉลาดในผืนนาว่าผืนนาลักษณะนี้นะ กายทุจริตอย่างนี้นะจะยังอัตภาพให้ได้ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าผืนนาที่เป็น สุจริตเนี่ย จะยังอัตภาพให้ได้มนุษย์กับเทวดาสองอัน พระองค์ก็บัญญัติออกมาเพราะพระองค์มีจุตูปปาตญาณอยู่แล้ว มีปุเพนิวาสานุสติญาณอยู่แล้ว พระองค์ก็ยิ่งเห็นชัดใหญ่เลย ประกอบกับอริยสัจสี่ นะที่พระองค์ตรัสรู้อย่างเนี้ย ดังนั้น การที่เราจะสิ้นกรรมออกจากกรรมได้เนี่ย พระองค์ก็ให้เราเข้าใจเรื่องของกรรม อย่างถูกต้อง นะ แล้วเราก็จะทราบว่าจริงๆกรรมก็คือ คือความเป็นตัวเราทั้งหมดเลยคือก้อนกรรมเลย และเราก็ต้องเป็นไปตามกรรมเพราะเรากำลังยึดก้อนกรรมนี้ว่าเป็นเรา นะ เราก็เลยต้องรับกรรม นะดังนั้นถ้าเราจะไม่ต้องรับกรรมก็คือเราต้องไม่ยึด เมื่อไม่ยึดว่ากายนี้ของเราสุขทุกข์ของเราความจำของเราความคิดของเรา จิตมโนวิญญาณไม่ใช่ของเราปฏิเสธทั้งหมด หลุดพ้นคนนี้ไม่ต้องรับกรรม ดังนั้นพระอรหันต์จึงไม่ต้องรับกรรมเพราะกรรมไม่ใช่ของท่าน พระโมคคัลลานะเป็นอรหันต์แล้ว ร่างกายที่เป็นโมคคัลลานะไม่ใช่โมคคัลลานะแล้ว ท่านหลุดพ้นแล้วอยู่อีกระบบหนึ่ง ระบบนี้แก่เจ็บตาย นะถึงเวลากายก็แตกทำลายไป ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ตายไป แต่สภาสภาวะเดิมหรือสภาพเดิมของท่านนั้น ไม่ใช่สิ่งนี้แล้ว แต่ปุถุชนก็อาจจะมองว่าร่างกายตรงนี้เป็นโมคคัลลานะ แต่ไม่ใช่ละ โมคคัลลานะเป็นสุญญตาละเป็นความว่างละ ซึ่งเป็นธรรมธาตุที่ทุกคนมีอยู่แล้ว การได้มรรคผลนิพพานเนี่ยคือการกลับไปสู่ธาตุเดิมของตัวเองธรรมธาตุเดิม ไม่ได้มีใครบันดาลให้ นะ ทุกคนต้องทำเอง พุทธเจ้าจึงเป็นเพียงผู้บอกบอกหนทางบอกเส้นทาง แล้วก็ให้เราฝึกฝน ตามความเป็นจริง นะเนี่ย